ก๋วยเตี๋ยวคนถ้วยวะ
มาแล้วครับผมในช่องของ Psycho Thai art lanna นะครับ
เออ
นี่เป็นการคัดกวางจาก ลูกน้ำเพาะกับชัยภูมิ <laughs> อืม
ทุกคนอยู่ลบกล่องอยู่สอบ
โอ้ผมจะทายพี่เหรอดูโอ้สำคัญตัวเอาลงไปนี่
เอาก๋วยเตี๋ยวคนถ้วยเหรอ
เออ
ว่างๆเอื้อนไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เออ
อ๋อ โอเคอ่ะ
ที่เนี่ยเขาเฟียงเราแล้วขวดอะไรไม่รู้เนี่ย
โอ้
หันคำตาแล้วนะเปรียบคนเดียวแล้วนะ
อืม
อืม
เออเอาเอาก๋วยเตี๋ยวคนด้วยวะ
ครับ
เนาะ
ขอถามนะครับว่าตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบอะไรครับ
ดูโห
ก็ว่าก็ว่าก็ว่าอย่าว่าเดียวแต่สาวบาทที่มันติดเดิมพันมาได้กวางเหยียบมาได้เนาะ
อ่าเอาเอา
เออเอามาติดเออสาว
เอาวะเอา
เอามา
บาทจบ
เออ โอ้โต
เนี่ย
ใจกันบนกว้างมั้
เออ
ใหญ่
เป๊ะนี่เลนมีกระจายนี่มันจ่ายให้ไปมุน
โอ้ยก็ไปเดี๋ยวตามมาก่อน
ว้าว
เอา
เอาเบียร์คนขวดบอลบ่
อ่ะ
อันนี้เป็นการคาดกวางจนนะครับ
กินเหล้ากี่เบียร์
แล้ว
เออเหล้าเหล้าอ่ะ
มา
มันโอ๊ตขนาดหรอมันหยอกตัวใหญ่มากหรอ
ตัวไหนตัวดำเนี่ย ตัวห้างที่จนมายังเอ็ม
หืม
ตัวห้างที่จนมายัง
หยอดตรงนั้นมาละ
โอ้นะครับดำเหมือนเจ้ามันเลยครับกวางนะครับ
แต่ แหยืมมีดกูมาแทงกูอีกแล้ว
อืม
เออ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 
อ๋อ เอานี่ โอ้ยให้น้ำปู
นิวพ่อนะไอ้มึง
โอ้
แห่ขอหกขาบอลหรอเพื่อน
ใจเย็นเด้อไอ้แจ็คใจเย็นใจเย็น
เอ็ม
ขาบอลมันจะมันจะกลับหน้ามัน
เอ่อหกความไม่เอา
แห่ก็ได้
ความมาตรฐานหกความหกความ
แต่มันบ่ถึงเนี่ย
เออโอเคโอเคครับ
หกความมาตรฐาน
แต่มันบ่ถึงเนี่ยนอน
นี่คือ
เออแห่ถึงมันบ่ถึงโต
การคัดกวางที่นี่นะครับเหมือนก็เริ่มเหมือนคัดเหมือนในบอลนะครับจนเหมือนแต้ๆไปเลยว่ากวางขยายเก่งกว่า
แต่แห่ต่อสองมันบ่ถึงแห่ข้าม
เอา เอาแล้วครับ
เนี่ยมันคิงก็แห่ละ
<laughs> โอ้ อ๋อ
แต่ต้องมีเก่ง
เขาบอกมาถึงห้าความนี่หมายถึงว่าบทตัวได้ตัวหนึ่งมั้งก็
เดิมพันเท่าไหร่อะเดิมพันอ่ะ
อ่าได้ก็ไอ้กวาง
เสียเปรียบอ่ะ
กวางจ้ำโดดกวางคัดไปไอ้อืมมีซาวบาทอยู่น่ะ
ผมจำอยู่นะ มีซาบาทอยู่
ที่ไปรวมอยู่อ่า ซาวบาทคือยี่สิบบาทนะครับ
เพื่อเพื่อเพื่อมันจะกินเดิมพันมันกินกินมันเนาะ
อ่าครับ
โอ้ยไม่ได้เปรียบไม่ใช่เราแบบขวดหรอก
อ่า
เดือ
ไม่ได้
ห้ามเคยหันตัวเอง ยามบ้านคือห้ามหันที่ได้เปรียบสักเตือ
ตอนนี้กำลังให้กวางลำมวยกันอยู่นะครับนะ
เดี๋ยวให้สอบ
อืม
ถ้างั้นเสียเปรียบไปขี้เขาขี้เขาเบาจ้างมานี่กวางเงี้ยน่ะไอ้ทิ้งพอแล้ว
โอ้อย่างฮือนี่
ปูแดงนี่เพาะเอาเองไหมเองไหมก่อนปูแดงนี่เพาะออกมาเองนะครับ
ขึ้นมาได้สามวันสู้ครับ
ขึ้นมาได้สามวันนะครับแต่ปูดำนี่
โอ้หน้าหัว
ปูดำนี่ไม่ใช่กวางเชียงใหม่นะครับเป็นกวางจากอีสานครับ
คือคือคือเอ็มอ่ะ
มันจ้างเลยนะตัวเนี้ย
ชัยภูมิเมื่อ
เอาบอก
อ่า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
อ๋อ
การหน้ากัดตานี่มัน รอตัวนี้
ขอดูอ้อยผู้ดำหน่อยครับ
อืม
รักรักผู้ดำครับ
<laughs> อันนี้ครับ
อันนี้ลูกก๊อกมั้งครับ
อ๋อ โหแล้วเอ้ยปูดำนี่กลิ่นอ้อยนะครับอันนั้นมาจาก ก๊อกใสๆนะครับ ที่หันปุ้นแม่นหมดแล้วครับเนี่ยอืมโอ
โอ้เดี๋ยวกัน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 ้
เอาละครับจะเริ่มปะทะกันแล้วเนอะ
ไอ้โยเล่นไก่เรื่อยเลย
ชนะของสมศักดิ์ศรีไอ้ดำ
<laughs>
ไอ้แดงเสียเปรียบ
อ๋อตอนนี้คือตัวแดงเสียเปรียบแล้วครับ
พอเลย
ตัวแดงนี่มันจะเกิดจากธรรมชาตินะครับแต่เป็นลูกเพาะเลี้ยงขึ้นมา เราดูว่า
เอาเลยรอเลย
อืม
จ้าหน่อยนะ
ไอ้รักหนูมันแข่งไก่เรื่อยเลย
ก็อยากจะหันเหมือนกันนะว่ามัน
ไอ้ผมพี่ตะวัน ทำไมยิ้ม
อ่ะลองเถียงกันลูกเนี่ยกันเอากวางมาเล่นโทรศัพท์เหรออืม
นี่ลูกไหนมานี่ ฮะ เอาลูกไหนมานี่
ตรวจบ้านอ่ะ
โอ้
อืม
โอ้ยปออกแฮวอีตายตายตายหมา
มันมีอ้อยอะครับลุง
มีก็เอาของกวางผู้บอลมา
ว้า
รักหักเลย
ยตายตาย
เอาอย่างเพื่อน
อ่าครับจามลวดแล้วครับ
อ๋อก็ไปไป
เดี๋ยวอ๋อ วายก่อนวายนี่ขจ้าหน่อยนะ
จามลวดแล้วครับ
นี่กวางอีตีนี่มาเตียวนี่ก็ตายเบิ่งก็ยัง
เอาละครับ
เมื่อกี้มันนั่งจะกืออย่างกูนี่นี่เฮ้ย
ไม่ เอาสามสองแล้ว
มา
มอมมอมไปมอมไปมอม
เอาปะ
เอาปอยครับ รอชมคลิปที่สองนะครับ ว่ากวางจะจงอย่างไรนะครับ